อยากกัวซาผิวหน้า แต่กลัวหน้าแก่หน้าเหี่ยวต้องทำอย่างไรดีคะ ก่อนที่เราจะกัวซาผิวหน้า เราจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้าก่อนค่ะ เพราะถ้าเราไม่ทำความสะอาดผิวหน้า มันจะเป็นการผลักสิ่งสกปรกลงสู่ใบหน้า ผิวจะแพ้ง่าย ผิวจะบอบบางเกิดการระคายเคืองได้นะคะ
แล้วก็ cleansing ค่ะ เวลาที่ล้างหน้าล้างเบาๆ
เวลาที่เรานวดหน้านะคะ เราต้องนวดตามแนวลายเส้นของกล้ามเนื้อค่ะ ถ้าอยากได้ผลต้องนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ซึ่งกล้ามเนื้อจะมีทั้งมัดชั้นนอกและมัดชั้นในนะคะ เวลาที่เรากัวซา เราก็ต้องมีตัวประสานนะคะ เป็นตัวหล่อลื่น ธัญก็จะใช้ตัวน้ำมันมะรุมทองคำค่ะ แล้วก็เน้นตามแนวลายเส้นของมัดกล้ามเนื้อ แก้ปัญหาร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก ปึ๊บ สิ่งสำคัญนะคะ การเดนน้ำเหลือง นวดเสร็จปุ๊บเราต้องเดนน้ำเหลือง ถ้าอยากรู้เคล็ดลับวิธีการสร้างหน้าสวยนะคะ กดติดตามทันไว้ และถ้าสนใจโกซาน้ำมันมะรุมทองคำนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยค่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ